เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานครับวันนี้เรื่องของกระทรวงสาธารณสุขนะครับออกประกาศเพื่อเปิดช่องให้ช่วยเผา มูลฝอยติดเชื้อด้วยวิธีการอื่นนะครับเป็นเช่นไรได้พูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกล่องข้าวและแก้วน้ำสวยทันสมัยนะครับหนึ่งชุดจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้จัดกิจกรรมชื่อว่ามอบกล่องทันใจเติมความสุขให้ประชาชนครั้งที่สามนะครับซึ่งเป็นการมอบ อาหารกล่องให้กับประชาชนที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านภายในชุมชนแต่ละแห่งนะครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมคราวนี้ได้มีการมอบอาหารกล่องทั้งหมดจำนวน สองพันห้าสิบ กล่องด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับเมื่อเร็วๆนี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้จัดกิจกรรมชื่อว่า มอบกล่องทันใจเติมความสุขให้ประชาชนครั้งที่สามนะครับโดยมอบให้กับประชาชนที่รักษาตัว อยู่ในชุมชนต่างๆนะครับเป็นจำนวนทั้งหมด สองพันห้าสิบ กล่องด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามท่านผู้ฟังว่ากิจกรรมมอบกล่องทันใจเติมความสุขให้ประชาชนครั้งที่สามที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.จัดขึ้นนะครับ มีจำนวนอาหารกล่องทั้งหมดเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินนะครับเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับราคารับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาท ระยะเวลาในการรับฝากนานสองปีซึ่งหากฝากครบกำหนดก็จะได้รับดอกเบี้ยนะครับหน่วยละสิบสตางค์หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับพร้อมกับรับสิทธิ์ถูกรางวัลเลขสลากรวมยี่สิบสี่ครั้งซึ่งจะมีการจับรางวัล ในวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะครับเงินรางวัลสูงสุดเป็นรางวัลที่หนึ่งครับมูลค่าห้าล้านบาทรางวัลที่สองจำนวนหนึ่งล้านบาทแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆนะครับรวมไปถึงรางวัลเลขท้ายอีกด้วยผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนนัดหมายเพื่อฝากสลากออมสินผ่านสาขาของธนาคารออมสินได้เลยนะครับโดยมีช่องทางในการนัดหมายสองช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสินกับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตัวอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น ไลน์ Official นะครับ จี เอส บี Society ขอลงทะเบียนนัดหมายได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้หรือจนกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งธนาคารก็จะแจ้งให้ทราบในลำดับถัดไปนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากททนะครับเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง เป็นปีที่ สถาปนาการท่าเรือแห่งประเทศไทยครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการสร้างฝายขึ้นในหลายจังหวัดหลายพื้นที่นะครับโดยสร้างทั้งหมด สิบเจ็ด ฝายด้วยกันโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยและพันธมิตรได้ดำเนินโครงการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ต้นน้ำ ทั้งหมด เก้า จังหวัด โดย ยี่สิบ อำเภอนะครับจำนวนทั้งสิ้น หกสิบแปด ฝายซึ่งการสร้างฝายในพื้นที่ต้นน้ำเจ้าพระยาตามแนวทางประชารัฐเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอุทกภัยไฟป่าดินโคลนถล่มและก็ปัญหาอื่นๆที่จะตามมาอย่างมีระบบนะครับรวมทั้งสร้างความรักความสามัคคีของพันธมิตรทุกภาคส่วนและประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายชัยแก้วเพ็งผู้ช่วยผู้ว่าการ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับได้เป็นผู้แทนการทางพิเศษมอบวัสดุอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในโครงการชื่อว่าปันน้ำใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับคิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ ได้มีการมอบวัสดุอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คิดเป็นมูลค่ารวม สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทมาแล้วนะครับ ธนาคารออมสินครับออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าซึ่งจะมีสินเชื่อประเภทต่างๆให้ลูกค้าได้ เลือกนะครับโดย มีทั้งสินเชื่อบ้านเพื่อการไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นหรือว่าการรีไฟแนนซ์ มีให้เลือกทั้งแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย เป็นแบบนานหกเดือนและนานเก้าเดือนนะครับซึ่งลูกค้าที่รีไฟแนนซ์เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มเติมสูงสุดห้าล้านบาทนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อบ้านเพื่อซื้อเพื่อสร้างหรือว่าต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็จะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนเช่นเดียวกันธนาคารไม่ได้คิดค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาและค่าบริการสินเชื่อแต่อย่างใดนะครับซึ่ง ลูกค้าที่ยื่นขอสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ดังกล่าวจะต้องได้รับการอนุมัติและจะทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ส่วน ลูกค้าที่เข้าในโครงการ Refinance ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน เก้า เดือนนะครับถ้าเป็นประเภท เก้า เดือนต้องได้รับการอนุมัติและจะทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับหรือว่าศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าทาง Facebook นะครับเข้าไปที่เพจ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงเล่าขานเราไปพูดคุยกันเรื่องของประกาศเพื่อเปิดช่องให้ช่วยกำจัดมูลฝอยติดเชื้อด้วยวิธีการอื่นไปเช่นไรนะครับพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับครับครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ท่านฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับปกตินี่เราจะมีวิธีการในการกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อยังไงฮะแล้วก็เราเปิดช่องยังไงบ้างคุณหมอฮะ
ก็ ก็ต้องเรียนให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าโดยโดยปกติเนี่ยในความเข้าใจเราก็คงทราบนะครับว่า ในส่วนของมูลฝอยติดเชื้อเนี่ยโดยมากก็จะมาจากในเรื่องของการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาล
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการรักษาพยาบาลที่มันเป็นลักษณะการที่จะทำให้มีเรื่องของการที่จะนำเอาไม่ว่าจะเป็นพวกสารคัดหลั่งชิ้นเนื้อหรืออะไรต่างๆทั้งหลายแหละที่ออกมาจากตัวตัวคนไข้หรือตัวผู้ป่วยหรือตัวบุคคลก็แล้วแต่เหล่านั้นเนี่ยออกมาแล้วมันอาจจะมีการปนเปื้อนในส่วนพวกนั้นเองจากกรณีของผ้าก๊อซสำลีต่างๆที่มีการเช็ดอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเข็มฉีดยาอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับซึ่งซึ่งตัวนั้นเองเนี่ยพวกเราทราบกันเป็นอย่างดี
ครับ
ดังนั้นฐานเดิมดั้งเดิมเองจริงๆเนี่ย มูลฝอยติดเชื้อมันก็เลยจะมีอยู่เฉพาะในส่วนของตัวโรงพยาบาล
ครับ
คลินิกต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลินิกคนคลินิกสัตว์นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของห้องห้องปฏิบัติการอย่างห้องตรวจแลบต่างๆที่อาจจะไม่ใช่สถานพยาบาลนะครับที่ที่เราไปตรวจเลือดตรวจโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนั้นนั้นก็จะเป็นอยู่ในข่ายของคำว่ามูลฝอยติดเชื้อนะครับ
ครับ
เอ่อคราวนี้สิ่งหนึ่งก็คือว่าฐานเดิมที่เราเคยกำหนดไว้ในเรื่องของการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อนี่คือต้องเผา ด้วยความร้อนสูง
ครับ
นะครับมากกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ องศาขึ้นไปนะครับในเตาแรกแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยควันที่ออกมาจากเตานี้จะต้องไปเผาในห้องเผาควันนะครับที่เป็นอุณหภูมิที่สูงแล้วก็สามารถที่จะกำจัดในเรื่องของสารไดออกซิน
อืม
นะครับที่อาจจะมีโอกาสในการที่ทำให้มีการปนเปื้อนในชั้นบรรยากาศแล้วก็อาจจะทำให้เกิด เป็นสารก่อมะเร็งอะไรต่างๆอันนั้นคือคือคือมาตรฐานเดิมนะดั้งเดิมที่เรากำหนดมันก็เลยทำให้มีเตาเผาขยะที่ที่สำหรับที่ออกแบบมาเพื่อที่เป็นการเผาขยะติดเชื้อโดยตรงเนี่ยอยู่จำนวนจำกัด
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้มี กันอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งในของเดิมเองจริงๆเนี่ย สามารถที่จะรองรับในเรื่องของ มูลฝอยติดเชื้อที่เกิดขึ้นจากโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้เพียงพอ
ครับ อืม
แต่แต่คราวนี้พอเกิดสถานการณ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาในรอบนี้ ปรากฏว่าเรามีเรื่องของการให้บริการของในสถานต่างๆที่ไม่ใช่เฉพาะสถานพยาบาลแล้วคราวนี้ พูดง่ายๆก็คือเรื่องของการเปิดให้มีการ ในยุคแรกๆเลยก็คืออย่างกรณีของที่มีการกักตัวใช่ไหม ที่ที่เป็นลักษณะของการกักตัวเวลาที่มาจากต่างประเทศ สิบสี่ วันอะไรต่างๆเพราะนั้นแล้วก็แล้วก็อนุมานว่าคนกลุ่มนั้นเองเนี่ยก็ต้องดูแลเหมือนกับเหมือนว่าเป็นคนไข้โควิด
ครับ
สิบเก้า ทั้งที่จริงๆเนี่ย ในยุคนั้นเองจริงๆเนี่ยเราเจอคนไข้ที่เป็นโควิด สิบเก้า จากคนที่มาจากต่างประเทศแล้วก็จะต้องเข้าสถานกักกันอะไรต่างๆเพราะนั้นเองเนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่มากหรอกพูดง่ายคือกว่า
อืม ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีเชื้อหรอกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากในส่วนของการให้บริการตัวนั้นเองก็กลายเป็นมูลฝอยติดเชื้อนะครับในลักษณะตรงนี้เพราะฉะนั้นจำนวนเหล่านั้นเองเนี่ยมันก็เลยกลายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของการกักตัว จากโรงแรมบ้างจากสถานกักโรคบ้างอะไรต่างๆแล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยเรามีเรื่องของการขยายในเรื่องของตัว ที่เขาใช้เรียกว่าการกักตัวที่บ้านนะครับเป็น
ครับ
home home isolation หรือว่าเป็น community isolation หรือว่าเป็นการกักตัวในสถานที่ที่ทางราชการหรือว่าทางภาคเอกชนกำหนดหรือว่าแม้กระทั่ง
อืม
factory isolation ที่มีการ กำหนดไว้ว่าเออโรงงานนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่จำนวนมากเพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็เอามาที่พักอยู่รวมกันซะอีกโซนหนึ่งอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยสิ่งทั้งหมดเหล่านี้มันก็จะออกมาในลักษณะของการว่าเป็นมูลฝอยติดเชื้อ
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ตัวปริมาณของตัวขยะที่ออกมาจาก สถานต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยก็ถูกกำหนดไว้ด้วยว่าเป็นมูลฝอยติดเชื้อด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เอ่อมันก็ทำให้มีส่วนหนึ่งก็คือว่า เตาเผาขยะที่เรามีอยู่ทั่วประเทศที่มันกระจายตัวกันอยู่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมมากนักแต่มันก็สามารถที่จะรองรับได้อยู่เราก็เรามีระบบโลจิสติกส์มีการลำเลียงอะไรต่างๆเพราะนั้นพวกนั้นอยู่มีการมีรถขนนะครับจากสถานพยาบาลอะไรต่างๆเพราะนั้นเอง
ครับ
มันก็ทำงานได้ดี
ครับ
แต่พอโควิดมาลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ย การกระจายของแหล่งกำเนิดของมูลฝอยติดเชื้อมันไม่ใช่เฉพาะเป็นเพียงแค่โรงพยาบาลที่มันมีเคยมีแต่เดิมซึ่งมีอยู่ พูดง่ายก็คือถ้าเป็นโรงพยาบาลอำเภอก็แปดร้อยกว่าอำเภอทั่วประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็แปดร้อยกว่าแห่งหรือว่าถ้ารวมโรงพยาบาลเอกชนรวมสถานคลินิกเอกชนอะไรต่างๆแต่จริงๆเนี่ยมันมีสถานพยาบาลที่เข้าข่ายในลักษณะของการเป็นจุดแหล่งกำเนิดของมูลฝอยติดเชื้อเองจริงๆเนี่ยเป็นเป็นหลักพัน
อืม
ก็คือพันกว่าเศษหรือไม่เกิน สองพัน
ฮะ
นะแต่ทีนี้พอมันเป็นลักษณะสถานการณ์แบบที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ท่านก็คงนึกภาพออกนะครับว่าโรงแรมนั้นก็ใช่ ตัวสนามกีฬานี้ก็ใช่หรือแม้กระทั่งอย่างกรณีบุษราคัมที่
เมืองทองใช่ไหมอืม
ส่วนทางไปตั้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไอ้ตัวอาคารนิมิบุตรที่ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเข้าไปตั้งเป็นศูนย์ทรีอาร์ที่เป็นการรองรับตรงนั้นเองอันนั้นก็ใช่
ครับ อืม
แม้กระทั่งไอ้ที่กทมเองจัดตั้งตรงโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้อะไรต่างๆโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ยอดของตัวสถานที่ที่จะต้องมีการจะต้องเก็บขนมูลฝอยติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากพันกว่าพันกว่าจุดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นร่วมหมื่นจุด
ครับ
มันก็เลยและทีนี้ไอ้แต่ละในแต่ละจุดเองเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะมูลฝอยติดเชื้อโดยโดยคำนิยามของดั้งเดิมที่ที่ที่เราเคยใช้ในสถานพยาบาลเพราะสถานพยาบาลมันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวการให้บริการ
ใช่ครับ
ทีนี้พอมันมันมันเป็นลักษณะของตัวสถานที่กักกันเนี่ยมันกลายว่าแม้แต่ตัวภาชนะบรรจุอาหาร สิ่งที่เอาไปให้
อืม
คนคนที่กักตัวเนี่ยรับประทานอาหารด้วยเนี่ยมันก็ถูกนิยามไปด้วยว่าเป็นเป็นมูลฝอยติดเชื้อ
ครับ
มันก็เลยยิ่งทำให้ปริมาณเหล่านี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น มันก็เองมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบโลจิสติกก็คือรถที่จะไปเก็บขนในแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยจากเดิมเนี่ยเขาอาจจะวิ่งรถคันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถเก็บได้อยู่ประมาณสักสิบจุดเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็เหลือเพียงแค่ไปสักสองสามจุดมันก็เต็มแล้ว
อืม
ก็ต้องวิ่งไปวิ่งไปส่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งมาใหม่งั้นรอบระยะเวลาของการที่จะต้องเก็บขนอะไรต่างๆพวกนี้ก็ก็ก็ไม่ทันมันก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ที่เราเห็นนี่แหละครับก็คือตามหน้าสื่อที่ว่าเอ๊ะบางทีเอ๊ะทำไมมันล้น เอ่อไม่ได้มาเก็บสักทีแทนที่จะต้องเก็บทุกเอ่อเอ่อทุกสามวันหรือทุกเอ่อเจ็ดวันเรื่องต่างๆพวกนี้มันก็กลายเป็นว่ายืดไปเรื่อยอะไรต่างๆก็ก็เลยมาพิสูจน์กันแล้วก็มาตรวจสอบกันดูว่าเอ๊ะโดยข้อเท็จจริงเองจริงๆตอนนี้เองจริงเนี่ยโดยนัยยะของตัวมูลฝอยติดเชื้อพวกนี้เองเนี่ยเอ่อถ้าถามว่าตัวเอการติดเชื้อของตัวมูลฝอยที่มาจากในส่วนของโควิด
อ่า อืม
สิบเก้า นี่มันอันตรายมากไหม
ครับ
ก็อันตรายในระดับหนึ่งแต่ความน่ากลัวเนี่ยมันเทียบเคียงกันกับขยะติดเชื้อที่มันเป็นขยะติดเชื้อที่มาจากโรงพยาบาล ที่ให้บริการที่เป็นพวกลักษณะโรคติดเชื้ออะไรต่างๆเองแม้กระทั่งจากกรณีบำราศนราดูรที่เขาดูแลเรื่องของโรคติดเชื้อเองโดยตรงที่มาจากเชื้อไม่ว่าจะเป็นสารพัดเชื้อเนี่ย เเราสามารถตรงนั้นเองเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะดูแลได้แต่ตัวไวรัสโคโรนา
ครับ
สองพันสิบเก้า เนี่ย ในตัวของเขาเอง ถ้าออกมาอยู่ในส่วนของสภาพแวดล้อมหรือต่อให้จะอยู่ในถุงขยะติดเชื้อเองจริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาก็อยู่ได้ไม่นาน
เนาะแหละฮะอ๋อ
เพราะว่าใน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 เรื่องของตัวไวรัสเองมันไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมได้นาน
ครับ
แม้ว่ามันจะอยู่ในสภาพความชื้นก็เถอะแต่ถ้าว่าเราไม่มีมันไม่มีโอกาสได้ไปเจอกับกับกับผู้คนมันมันก็ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราเองเราก็มองว่าอ๋อโอเคถ้างั้นเราก็มีวิธีการอื่นที่สามารถจะกำจัดได้
อืม ครับ
แล้วก็ในลักษณะของตัว แนวทางที่บอกว่าอุณหภูมิต้องเจ็ดร้อยหกสิบองศาขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะเผาควันได้มันก็มีเตาเผาขยะ อื่นๆหรือว่าเตาเผาประเภทอื่นๆที่สามารถที่จะเข้าสู่ในหลักการตรงนี้ได้ นั่นมันหมายความว่าเออเราก็พิสูจน์แล้วว่าทางเทคนิคเราสามารถที่จะใช้เตาเผาที่เป็นเตาเผาในส่วนของตัว
อืม
เขาเรียกว่าในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ครับกรณีของปูนซีเมนต์อะไรต่างๆพวกนี้ที่เขาผลิตปูนซีเมนต์หรือ โรงงานผลิตไฟฟ้าที่มาจากขยะ นะครับที่เป็นพวก อาร์ ดี เอฟ ที่ใช้พลาสติกพวกอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งตัวนั้นใช้ความร้อนสูงมากเหมือนกัน
ครับ
อุณหภูมิลักษณะแบบเดียวกันเลยเชื้อต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยจัดการได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยก็ก็เลยมาดูในทางเทคนิคแล้วก็พิสูจน์ว่าเอาโอเคทางนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเอาโอเคใช้ได้ แต่คราวนี้มันมาติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่ากฎหมายของในแต่ละ ส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างกรณีของกฎหมายการสาธารณสุขว่าด้วยเรื่องของมูลฝอยติดเชื้อ ตรงนี้เองเนี่ยมันล็อกไว้อยู่
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ที่คุณพีรพัฒน์ต้องมาสัมภาษณ์นี่แหละ
ต้องไปแก้กันอ๋อเข้าใจละ
ว่าเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เปิดช่องว่าอ่าโอเค
อ่า
ในในวิธีการในเรื่องของการจัดการเนี่ยเราสามารถที่จะไปใช้เตาเผาขยะที่เป็นจากที่จะต้องไปผลิตเป็น
ครับ
ขยะจากเอมามาเป็นพลังงานนะครับมาเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือว่าใช้เตาเผาอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าใช้เตาเผาชนิดอื่นที่มีคุณสมบัติลักษณะประมาณเดียวกันหนึ่งได้อันอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เรา
อืม
เปิดในส่วนของตัวพรบการสาธารณสุขนะครับในเรื่องของยามที่เกี่ยวข้องเรื่องของการที่จะเอาขยะพวกนี้เนี่ยไปเผา
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของการที่ขอความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เขา ดูแลนะครับในส่วนของตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างกรณีของกฎหมายของทางอุตสาหกรรมของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ที่ขอให้อนุญาตให้ทาง ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะนำเอาขยะติดเชื้อเนี่ยเข้าไปเผาในเตาเผานั้นได้
อืม
พูดง่ายก็คือต้องต้องเออส่วนตอนนั้นเขาก็ต้องอนุญาตด้วยอันนั้น
ฮะฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของกระทรวงพลังงาน ที่จะต้องไปกำหนดในเรื่องของตัวเงื่อนไขของการที่จะให้ใช้เชื้อเพลิง
ครับ
นะครับที่จะเอาไปเข้าไปสู่ในระบบของการทำเชื้อเพลิงเพื่อที่จะเป็นผลิตเป็นพลังงานซึ่งจริงๆเนี่ยในส่วนของมูลฝอยต่างๆที่เกิดขึ้นจาก การให้บริการพวกนี้เองส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับพลาสติกเป็นอะไรต่างๆพวกนี้เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็จะจะสามารถที่จะใช้ได้อันอันนั้นก็
อืมครับ ครับได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ก็แต่แต่ละหน่วยก็ดำเนินการ
ครับได้ครับ
อันนี้นี่คือที่มาที่ไปนะฮะ
ได้ครับคุณหมอฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับนายแพทย์ดนัย ธีวันดานะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับผมเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่ากิจกรรมของรฟม.คือมอบกล่องทันใจเติมความสุขให้ประชาชนครั้งที่สามนะครับได้มีการมอบกล่องอาหารจำนวนทั้งหมด กี่กล่องคำตอบคือ สองพันห้าสิบ กล่องนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ